สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ มื่อนี้ผมนำ พระผงพรายกุมารนะครับหลวงปู่ทิม พร้อมกล้องนะฮะ ปี 17นะครับเขาเรียกว่ารุ่นพายคู่นะครับพี่น้องครับ นะฮะเป็นผงพายกุมารพี่น้องครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะฮะ เป็นพายคู่นะครับนี่เป็นกล้องเดิมๆพี่น้องครับ กล่องเดิมๆเลยนะฮะ สวยงามมากพี่น้องครับ เดี๋ยวจะแกะพระออกมาให้เบิ่งพี่น้องครับ ส่งออกยากอยู่นะครับพี่น้อง เป็นผงพายกุมารนะครับปี 17บอลนี่เก่านะฮะ นี่ออกยาก นี่ครับ เป็นพายคู่นะฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่น้อง นะ มี เม็ดผงพุทธคุณพร้อมพี่น้องครับนี่ นะครับ หาได้ยากยิ่งนะฮะพี่น้องครับ สวยงามมากพี่น้องครับ ผงพายกุมาร เป็นพายคู่พี่น้องครับ สร้างกับปี 17พี่น้องครับ ก็จะมี เปราะ นิดหน่อยพี่น้องครับเพราะว่า เป็น พระรุ่นเก่าๆพี่น้องครับ นะฮะ สวยงามจริงๆนะพี่น้องครับ ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะ ปี 17นะพี่น้องครับเป็นพายคู นะฮะ ลงบ่อน สวยงามจริงๆนะพี่น้องครับ กับพุทธคุณท่านกับเมตตาค้าขายนะครับ มหาเสน่ห์มหานิยมนะพี่น้องเพิ่นว่านะ สำหรับผู้ที่ ชื่นชอบนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะฮะ ก็หายากพี่น้องครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ไพ่คู่นะฮะ เป็นผงพายกุบาลนะ ฮะเห็นไหมฮะพายคู่ สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับ กระซางแล้วก็ออกมาปี 17นะฮะ2517นะเห็นเขาว่านะพี่น้องครับ นะเป็น พระเมตตานะพี่น้องค้าขายนะครับโชคลาภ มหาเสน่ห์นะครับผงพายกุมาร หลวงปู่ทิมอิสริโกครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพี่น้อง นะฮะ สวยงามจริงๆก็จะมีกระเทาะนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นพระเก่า กับปี17ก็คือเก่าล่ะพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จบสำนี้ครับคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ